Let's go.
สวัสดีครับเน็ก
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีพี่ครับ
วันนี้เรามีรถคลาสสิกมาอวดเอฟ
ถูกต้องครับพี่
ซี กัน
ครับผม
เราจำได้ว่าเรามี APV เนี่ยขายไปคันหนึ่งสีดำจำได้ไหมลูกค้ามาจากเชียงใหม่รับไปเลย
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันบอกเลยว่าสวยๆนะครับสถานที่ตั้งเลยไหนน้องเอ็ก
ครับพี่ ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่หรือตรงสับกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ใกล้ไม่ไกลพี่พระรามสองมาเจอเราได้ครับผม
ไม่ไกลไม่ไกลนะ
ครับพี่
ไม่ใช่คันนี้นะ ขออวดมอไซค์หน่อย
อันนี้ก็ขายครับพี่
มันขายไม่ไกล
อืม
เพื่อนที่ขับวันนี้มาขับเล่นหน่อยฮะซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ครับผม
พันโลมั้งเนี่ย
เห็นว่าเห็นผมไปดูเล่นมาไม่ถึงสี่ร้อยโลนะพี่ ได้ขับบ้างหรือเปล่า
โอเคไม่เป็นไร
ครับผม
ก็นี่ฮะมาดูพร้อมกันครับเพื่อนๆเรามีเป็น Suzuki นะครับ APV นะครับสวยๆในปี สองพันห้า Auto นะครับรถสวยมากๆนะ ลูกค้าในชอบสีนี้นะครับก็เลยทำทำสีไขควงมา
สีสีครีมอะพี่
สีครีมครับผมนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ Suzuki APV นะครับด้านน่ารักเลยนะครับบอกเลยแสนกลางหน่อยๆเพื่อนๆสามารถจับจองได้แล้วคันนี้บอกเลยว่าไม่แพงต้องรีบเลยนะจ๊ะด่วนจีก็ว่าได้นะครับภายในสวยด้วยเบาะหนังสีแดงเพื่อนๆฉากนี้ก่อนเพื่อนๆเห็นไหม ถึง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  อย่างสวย ไฟหน้าใหม่กิ้งกิ้งทั้งคู่เลย เห็นไหมจ๊ะที่รัก นะครับแต่ว่าริ้วรอยน่ะจะมีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะเราขายตามสภาพนี้เลยนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าขายไม่แพงนะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับมาดูภายในกันครับผมพ่อบ้านถึงครับขอฟังเสียงนิดนึง รถติดชึ่งและที่สำคัญต้องเอ๊ะเท่าไหร่รู้ไหม เก้าหมื่นโล
โอ้ย
สุดยอดเลยนะครับผมนี่เบาะหนังสวยสะอาดนะครับแผงประตูก็สวยสะอาดนะครับ
ครับ
มีตำหนินิดนึงนะฮะอย่างแผงประตูนะครับแล้วก็อย่างบางจุดบางอะไรที่มันมีริ้วมีรอยเนี่ยนะครับเราสามารถเก็บให้ได้นะน้องเอก
ครับผม
แต่เราจะขายราคานี้ก่อนนะครับบอกราคาไปก่อนเลยดีกว่า
อ่า
เราขายแค่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทพอ ถูกมากๆกับสภาพแบบนี้เลย
ครับพี่ ต้อง
แต่ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี รู้สึกว่าอยากให้มันเนี้ยบกว่านี้นะครับ
อ่า
มีการเก็บรายละเอียดนั่นนู่นนี่โน่นน่ะก็สามารถให้เราทำได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาคุยกันครับราคาไม่แพงเหมือนกันเอาสภาพนี้ราคานี้ก่อนนะครับค่อยว่ากัน
ราคาไงนะอืม ครับพี่
สวยๆเลยนะครับนี่ เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag ด้วยดูฝั่งนู้นกัน แต่ประตูก็สวยสะอาดนะครับนะครับแล้วก็คอนโซลคอนโซลก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับนะครับนี่ฮะก็ถือว่ายังเรียบร้อยนะแต่อยากให้เนียบเรียนที่บอกเราสามารถเก็บภายในให้ด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ช่องแอร์แต่ยังสวยอยู่นะครับ มาดูแถวสองกัน ประตูเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับอันนี้ก็มีรอยนิดนึงนะครับ นะครับ รถเพิ่งมาสดๆเลยเพื่อนๆดูก่อนเห็นไหม เบาะหนังนี่สวยสะอาดนะคลาสสิกสุดๆอย่างร้านเซเว่นเส้นอ่ะจริง
ครับพี่
เหมือนร้านไอติมเลยอ่ะพนักแขกก็ยังใช้งานได้นะครับแล้วก็แอร์นะครับ แถวที่สองเนี่ยก็ยังโอเคเนี่ยแผงรถก็ยังสวยอยู่นะครับแถวสามก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรขอดูท้ายหน่อยจ้าน้องตึง
ครับผม
ท้ายก็สวยสะอาดนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่รถเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะเพื่อนๆไปเร็วนิดนึงนะวันนี้พวกนี้ครับอย่างที่บอกอยากให้เราเก็บงานให้มันเนียบหน่อยนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถทำภายในให้ได้หมดเลยนะ เอฟ ซี ที่ร้านจะรู้กันดีนะจ๊ะว่าเราก็เก็บงานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะจ๊ะนี่ฮะสวยอย่างมากๆคันนี้ไม่ต้องทำอะไร เรียบร้อยกันเลยทีเดียวอ่ะปิดประตูพร้อมโชว์ตัว สวยงามอย่างมากๆนะครับมาดูกัน โอ้โหแถมบาราวิวสักคันไหม เรียบร้อยนะฮะ Suzuki APV นะครับผมปี สองพันห้า Auto เพื่อนๆสวยจริงๆนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับใช้งานแบบน่ารัก
ใช่พี่
อาจจะแอบไปใส่นี่หน่อยได้นะแหลกหลังคาบน
ต้อง
ใส่ข้าวใส่ของได้คันนี้เท่าไหร่นะจ๊ะน้องเอ็กซ์
คันนี้จัดไปเบาๆพี่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทพอครับผม
โอ้โหอย่างเจ๋งเลยเนาะอย่างที่บอกเลยนะครับ
ใช่พี่
เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากให้เราเก็บภายในให้
ครับพี่
ต้องการความเนียบเนียบพวงมาลัยเบาะสวยๆแผงประตูสะอาดนะครับให้กิ๊บๆเลยเนี่ย
เนียนเนาะ ครับผม
เราก็สามารถทำได้ไม่แพงด้วยแต่อยากจะได้แบบนี้เลยราคาไม่แพงไม่สูงแล้วก็รับไปใช้งานก่อนเลย
ไอ ครับพี่
ก็หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันไม่มีปัญหา
ไอครับพี่ ต้องพี่พี่จัดให้
ขอบคุณมากๆเจอต่อปีหน้าต้องรีบแล้วนะสวัสดีจ้า
ครับผม